เอามาเลย เอามา กูขอแค่100 เดียวมึงให้ไม่ได้แล้ว เอ๊ะ เสือกทำไม มึงเสือกทำไม
มึงทำอะไรมาเนี่ย
กูก็แค่ขอเงิน100 เดียว เงินแค่100 เดียว ให้กูไม่ได้แล้วเหรอ มึงเป็นพี่ภาษาอะไรวะ เอ้า เถียงสิมึงพูดสิ
พี่กล้า
เกิดเรื่องอะไรขึ้นพี่กุล
คือว่าไม่ใช่พี่กุลเนี่ยจะห่วงตังน้องอะไรเลยนะจ๊ะแต่พี่กุลบอกแล้วว่าจะนำเงิน200นี้ไปซื้อยาให้กับแม่แต่ว่าดอกแก้วไม่ยอมนะจ๊ะพี่
พี่กุล
จ๋า
เธอ
จ้า
พาพี่กุลไปอยู่ในครัวทางนี้พี่จัดการให้
ฝากด้วยนะจ๊ะ
มึงอย่าหนีนะ
เฮ้ย
มึงอย่าหนีนะ
ยังอีก
มึงมาเอาเงินมาให้กูเลย เสือกอะไรมึงเสือกอะไร
มึงนี่ไม่รู้พี่รู้น้องนะ มึงนี่ต้องเจอกับกูมันอะไรกันนักหนาวะ
เรื่องของกูแค่พี่ไม่ใช่พ่อกูเด้
มึงรู้บ้างไหม เงินของมึง100 บาท มึงซื้อสีทาเล็บได้1 ขวด
แล้วไง
แต่พี่กุล มันหาบของไปขายตั้งแต่เช้า กว่าจะกลับเข้าบ้านก็เย็นหาเงินคนเดียวเลี้ยงแม่เลี้ยงมึง
เรื่องของพวกมึง แต่ชีวิตของกู ต้องดำเนินด้วยเงิน เงินเท่านั้น ที่จะซื้อกูได้
วันนี้เป็นไงเป็นกัน แม่กูไม่กลัวพ่อกูไม่กลัวถ้าวันนี้กูสั่งสอนมึงไม่ได้กูเตะมึงไม่ได้มึงอย่ามาเรียกกูไอ้กล้าละกัน
เออกูไม่เรียกมึงหรอกถุยไปมึงจะไปไหนก็ไป เดี๋ยวกูจะฟ้องแม่
พูดจากลิ้งกลอกอีดอ
อย่านะมึงอย่านะ
ก
มึงอย่านะ
ก็มึงชื่อดอกแก้วอ่ะ
ดอกอะไร ดอกอะไรอาจารย์เขาไม่ให้หยาบคายนะมึง้
อีดอก แก ว ก็มึงชื่อดอกแก้วอ่ะ
ใครกรีดวะน่ะ
พูดจากลิ้งกลอกอีดอกแก้ว คนดูเขาแซวเสียดสี นิสัยดื้อด้านสันดานไม่ดีเป็นพี่มึงนี้หน้านายมัวกาวผมมวยนี่ไม่เคยช่วยแม่ไม่ฟังกระแสพ่อสอน
เรื่องของกู
มองแล้วอัดอั้น อีปัญญาอ่อน อีน้องกะล่อนเลวไหล ถ้าหากขึงขังและไม่ฟังข้าคนเขา น่าจะด่าโคตรใคร
มึงเป็นแค่พี่อย่าดีแต่พม่าไอ้กาตัวดำเดียวดา ไป มึงเป็นแค่พี่อย่าดีแต่พม่า ไอ้กาตัวดำเดียวดามึงอย่ามาวอแวแม่กูยังไม่ว่ามึงอย่ามามูสามาใส กูปาดมัดคลาทาเล็บเอาไปตามคอนเซปต์คนสวยมึงอย่ามาเซาสิไอ้พี่เห็นสวยปากดีเสียด้วยสวยได้
แม่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่ามากีดการเดี๋ยวงานจะคอยขอร้องให้ถอยให้ไกล
กูไม่ถอย
ถอยไปไกลกล้าเดี๋ยวกูเปลี่ยนหน้าตายแน่
โอ้โห โอ้โห นาตยา อะไรขนาดนี้แล้วเนี่ย
ขอเสียงหน่อย ถอยไปให้ไกลไอ้กา เดี๋ยวกูเปลี่ยนหน้าซะไอ้นี่ ไอ้ชาติไพ่ใจพี่
เดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวก่อน
อะไร
ร้องอะไรเนี่ย
ไอ้ชาติไพ่ใจผีมึงมาอวดดีได้สวยได้
ไม่น่ายกย่องอีน้องระยำด่ากูและกระหน่ำแล้วนี่ถ้าเจ็บใจพับผ่าด่ากูหน้าผีอีช็อกกะรีปากร้าย
ไอ้หน้าบูบูเหมือนรูบอปากมึงเหมือนท่อน้ำทิ้ง
ด่ากูปากท่อนะอีหนอกระทิงและอีปอบเข้าสิงแดกไส้
แดกไส้มันแดกไส้มัน ไอ้ปากปาหี
นี่ เด็กเยอะแยะร้องอะไรให้มันมีสาระหน่อย
หนูไม่ได้หยาบคายแม่ใหญ่หนูจะลองคำว่าไอ้ปากปาหีฮอนกคูกสละอี
ร้องชัด
ไอ้ปากปาหีผีกระหัง วันนี้ด่าสั่งออกสื่อ
ๆลองดูใครจะสีนะอีผีกระสือ
อ้าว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 แดกขี้มันแดกขี้มัน
เฮ้ย เป็นกระสือหรือไง ลองดูใครจะสีและอีผีกระสือเดี๋ยวกูเตะล่วงคือจับใคร
ไอ้หน้ากระบากปาก เบ็ดเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ้ย
มั่นใจนะว่าจะรับได้
มา ขอเสียงกองเชียร์หน่อย นี่แม่ดังก็เข่าเลย <laughs> ขอบคุณแม่จ้าแม่จ๋ามีสัก20 หม้อ
ร้องใหม่
ไอ้ปากอะไรนะ <laughs> ลืมแล้วไอ้หน้ากระบอก ปากเป๊ะเฮ้เฮ้ เฮ้
เพียงกู ไล่เตะให้ตาย
เสือกอะไรวะ เสือกอะไร แม่ แม่